เดียวเลยอะโคตรโปรเลย
เฮ้ยแก่แล้ว เนี่ยชีวิต อยากโดนรวบอยากโดนรวบเหรอ
เออ
รับด้วยพระรับด้วยพระ เปิดโปรตีนลงมาไงวะ
จะกลับมาเปิดโปรก่อน
เรื่องภาพฟิวน้ำท่วม ภาพฟิวน้ำท่วมนะ ไม่ค่อยน้ำท่วมด้วย
พี่ฟิวถ้าเกิดสวยจะซื้อที่ทำเอโมจิตื่นแบบ ผมต้องใช้อะไรบ้าง อืม
อะไรบ้างล่ะครับ ใช่ใช่
ไม่มันต้องไปทำ quest ปลดล็อกไอ้ที่ซื้อก่อนนะ
เดี๋ยวเซอร์ไปหามา
ต้องให้คาทาคุริตื่นด้วยใช่ปะ